100 บาท ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีวัดแคราย สท.ไพบูลย์แสงระวีมั่งมีครอบครัวอีก500 บาท อีก40 บาทชาวพม่านะครับ พม่า คุณสมบุญนะครับคุณชุตาและคุณอภิภพ จันทร์วิริยะพร 3,000 บาท บริษัทนวพรจำกัด101,000 บาท คุณร้อยนะครับหัวโต อีก100 บาท คุณนิตยาอุ่นแป้น200 บาท คุณอภิชาติทองศรี200 บาท คุณต้อยทองศรี200 บาท คุณสมพงษ์นะครับคุณนิพาพรสังทองและอีก 3,000 บาท
สท.ประยูร
เอาสีเหลืองไป เชิญเลยครับทุกท่านนะครับที่ท่านเป็นเจ้าภาพผ้าพระกฐินไว้แล้วนะครับ ให้ท่านมารับผ้าได้เลยนะครับเพราะว่าทางคณะกรรมการเดี๋ยวจะ เรียกท่านเวลามาถวายพระคุณเจ้าท่านจะได้ เป็นชุดๆไปแล้วครับจะได้ไม่สับสนนะครับเพราะว่าพระมี18องค์ รู้สึกว่าจะลงแค่18องค์เพราะว่ามีพระป่วยก็ไม่ได้ลง
ใส่ในบาทเลยครับ
เชิญเลยครับ มาแจ้งรับได้เลยนะครับ
โทษนะครับ โทษนะครับ โทษครับโทษครับ
ท่านที่ตักบาตรเทโวเสร็จแล้วนะครับที่จองผ้าพระกฐินไว้ ขอให้ท่านมารับได้เลยนะครับในเวลานี้นะครับเพราะว่าทาง คณะกรรมการได้จัดให้ท่านเป็นชุดๆนะครับแต่ละสีแต่ละสีนะครับ เดี๋ยว จะถวาย คุณเจ้า ทางคณะกรรมการ จะเลือกท่านแต่ละชุดแต่ละชุด ชุดแต่ละสีนะครับ มีสีเขียวสีแดงสีเหลืองแล้วก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวกรรมการจะแจ้งให้ท่านทราบนะครับว่าตอนนี้พระคุณเจ้าชุดนี้สีแดงชุดนี้สีเหลือง เพื่อจะได้ไม่สับสนกันนะครับ
ครับ สำหรับร้านค้านะครับ ท่านต้องการจะ นำ อาหารมาร่วมถวายฉลองกฐินท่านก็เตรียมของท่านมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราถวายกฐินแล้วเราจะร่วมฉลองกฐินด้วยกันนะครับ
เบียร์ใส่เลยเบียร์ใส่เลย
พี่สายชนอยู่ที่ไหนครับ พี่สายชน ช่างไฟวัด เตาหน้าตู้ให้หน่อยนะครับที่
ครับก็มีคุณเสถียรนะครับ คุณตัน 2,000 บาทนะครับ แล้วก็มีคุณประพจน์ นัทพจน์นะครับ 1,000 บาทคุณบุญตันบุญชูอีก 3,000 บาท คุณธนา 100 บาทคุณสุชาติคุณสุภาคุณกราว 2,000 บาท
<laughs>
คุณชัยยา คุณตาทอง และวิจิตร 1,200 บาท คุณวิจิตร จากแดง 100 บาท คุณพงษ์ จากแดง 500 บาท อาจารย์ศรี 100 บาท อามาโย คุณประภาครับ 100 บาท 500 บาท คุณประภาครับ คุณเพชร จันทร์ศรี 100 บาทครับ คุณประภัย จันทร์ศรี 100 บาท คุณสำเนียง คุณวิจิตร จันทร์ศรี 500 บาท คุณสายจากแดง 100 บาท คุณระพีพร 200 บาท